ค่ะ เราจะมาดูข้อที่มันมีกำลังสองแบบนี้เนาะ เอาข้อที่หกละกัน นักเรียนทำข้อห้าเองนะคะ ข้อที่หกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สาม x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหก x ลบเจ็ด แน่นอนค่ะว่าทำให้อีกฝั่งเป็นศูนย์ถูกไหม ก็จะได้เป็น สาม x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองลบหก x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้เราจะเห็นว่า หก x เนี่ยมันก็อยู่ข้างนอกเนาะแล้วมันมีทั้งหมดกำลังสองเพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนนะคะจะต้องยกกำลังสองให้เสร็จก่อนการที่ สาม x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองมันคือ สาม x ลบสี่คูณกับ สาม x ลบสี่ค่ะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะคูณค่ะหรือใช้การที่เราท่องกำลังสองสมบูรณ์ได้ช่วยเลยนะคะ สาม x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองหน้าคือ สาม x หลังคือสี่เพราะฉะนั้นมันคือหน้ากำลังสองก็คือจะได้เป็น สาม x ทั้งหมดกำลังสองลบสองหน้าคือ สาม x หลังคือสี่บวกสี่กำลังสองนะคะครูคูณโดยใช้การท่องสูตรไปเลยนะคะจะง่ายกว่านะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปใหม่ก่อน สาม x ทั้งหมดกำลังสองมันคือ เก้า x กำลังสองลบกับสองคูณสามคูณสี่ สอง สามเป็นหก หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ x บวกกับสี่กำลังสองคือสิบหกลบกับ หก x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์อ่ะจัดการให้เรียบร้อยนะคะให้สวยงามอ่ะได้เป็น เก้า x กำลังสองลบ ยี่สิบสี่ x กับลบ หก x ได้เท่าไหร่คะลบ ยี่สิบสี่ x กับลบ หก x ลบ ยี่สิบสี่คือติดหนี้ยี่สิบสี่กับติดหนี้อีกหกรวมเป็นลบ สามสิบ x บวกสิบหกกับบวกเจ็ดมีเงินสิบหกกับมีเงินเจ็ดรวมกันเป็นยี่สิบสามเท่ากับศูนย์อ่ะเราได้แล้ว เก้า x กำลังสองลบ สามสิบ x บวกยี่สิบสามนะคะอ่าตอนเนี้ยเราก็จะเอาเข้ากำลังสองสมบูรณ์เลยเนาะก็จะได้เป็นเก้าเราก็ต้องทำให้เป็นอะไรนะยกกำลังสองแล้วได้เก้าก็คือสามถูกไหมได้เป็นสามกำลังสอง x กำลังสองลบ สามสิบ x บวกยี่สิบสามเท่ากับศูนย์จัดรูปได้เป็น สาม x ทั้งหมดกำลังสองลบสามสิบอ่ะลบ สามสิบ x บวกยี่สิบสามเท่ากับศูนย์ทีนี้นะคะครูขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ขอปิดโจทย์นี้ไว้ เดี๋ยวนักเรียนจะสับสน ขอใช้บรรทัดของโจทย์ข้อนี้นะคะ เพราะบรรทัดไม่พอนะคะ อ่ะกูปิดโจทย์ไว้ อ่ะโอเค ใช้บรรทัดของข้อต่อไปเลยนะคะ อ่ะมาดู ทีนี้เราก็ทำต่อเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ตอนนี้เราได้เป็นหน้าทั้งหมดกำลังสองแล้วเนาะ หน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ สอง หน้าคือ สาม เอ็กซ์ หลังคืออะไรนะ ที่คูณกับ สองคูณสาม มันเป็นเท่าไหร่แล้ว เป็น หก ใช่ไหม คูณ หก เอ็กซ์ คูณอะไรได้ สามสิบ หก คูณอะไรได้ สามสิบ ก็คือ ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นหลังของเราคือ ห้า ตามสูตรก็คือบวก ห้ากำลังสองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็มาเช็คนะคะว่ามันเท่ากับที่โจทย์ให้มาไหม สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากัน อันนี้เป็นลบ สามสิบ เอ็กซ์ ลบสองคูณสามเป็นลบหกคูณห้าเป็นลบสามสิบ อ้าว เท่ากัน ตัวหลังบวกยี่สิบสามกับห้ากำลังสองเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ห้ากำลังสองคือสิ่งแปลกปลอม ต้องลบสิ่งแปลกปลอมออก แล้วใส่สิ่งที่โจทย์ให้มาคืนลงไป อ่ะ โอเค ทีนี้ตัวที่ครูตีกรอบสีแดง เอาไปจัดรูปให้เป็นทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าคือ สาม เอ็กซ์ หลังคือ ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบก็เป็น สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ ทีนี้ตัวที่อยู่นอกกรอบสีแดงนะคะ ก็จะมี ห้ากำลังสองกับบวก ยี่สิบสาม ห้ากำลังสองได้ ยี่สิบห้า เป็นลบ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบสาม เท่ากับ ศูนย์ ลบ ยี่สิบห้า บวกกับ ยี่สิบสาม ติดหนี้ ยี่สิบห้า มีเงิน ยี่สิบสาม บาท มีเงินต้องใช้หนี้ ได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า ทั้งหมดกำลังสอง ก็ อ่า ติดหนี้ ยี่สิบห้า ใช่ไหม มีเงิน ยี่สิบสาม เอาเงินไปใช้หนี้ยังติดหนี้อีก สอง เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ ต่อไป เราต้องใช้กำลังสอง อ่ะ ผลต่างกำลังสองมาช่วย ผลต่างกำลังสองสูตรว่าไง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังถูกไหมคะ ใช้สูตรนี้มาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า หน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า แต่หลังของเรายังไม่เป็นกำลังสอง นักเรียนต้องจัดรูปค่ะ ทำยังไง สอง จะเป็นกำลังสอง ครูบอกแล้วให้ใส่ square root ลงไป แล้วก็ยกกำลังสองเพื่อจัดรูปนะคะ ได้แล้ว หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นหน้าคือ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า ทำอะไรคะ ลบหลังคือ root สอง คูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า บวกกับหลังคือ root สอง เท่ากับ ศูนย์ จะได้วงเล็บแรกนะคะ คือ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า ลบ root สอง เท่ากับ ศูนย์ หรือวงเล็บที่สองคือ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า บวก root สอง เท่ากับ ศูนย์ จะได้เป็น x เท่ากับ อ่ะ ย้ายตัวที่ไกลก่อนก็คือ root สอง ถูกไหมคะ จากลบย้ายมาเป็นบวก เป็นบวก root สอง จากลบห้า ย้ายมาเป็นบวก ห้า สาม คูณอยู่ย้ายมาหาร หรือ x เท่ากับ ลบห้าย้ายมาเป็นบวกห้าบวกรูทสองย้ายมาเป็นลบรูทสอง สามคูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ ได้ค่า x ออกมาเรียบร้อย